สวัสดีค่ะเราไปซื้อเลโก้มาตัวต่อเลโก้ซื้อในอีเบเราพากันไปเอาไม่ตรงให้เขาสง่งซื้อมา,ลา้ลายไล่ไปเอาสองที่ร่วมกันพอไรนะลูกสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบยูโรแล้วก็ สิบเก้ากิโลสิบเก้ากิโลรวมกันอันนี้เป็นตุกตุนประมาณกี่ลอยตัวนุกถึงเจ็ดลอยประมาณหกลอยถึงเจ็ดลอยตัวคนเลือกออกหวัวตัวใบตังหาถ้าฟุกปะปกก็เอาอไปล่าง โหรอเยอะมากคนไหมตุ๊กตุนเปิดดูตุ๊กตาตุนดีใ่นะ นี่อีกครั้งหนึง่งโอ้โหนี่ค่าต้องแยกเก็บแ,แล้วก็ออกเอาไปล้างนะอนไนรมีสติ๊กเกอร์ก็ไม่ต้องล้างนะโอ้โหทั้งใหญ่มาก <c oughs> ยาวด้วย <c oughs> เราลองก็เอาไปขายก็ทำไรจ้ะนาโอเคเอามาให้ดูว่าเราขายเลกโกแบบนี้เนะาะใครอยากขายอยากทำตามก็ทําเลยจ้ะไปสือมาจากอีเบยเป็นกิโลหรือเ่ายกกล่องมาเลยเนาะและ้วก็มาต่อขายต่อเป็นตัวแล้วก็ถ่ายรูปลงอีเบยจ้ะโอเคจ้ะ nur ein Pannen ist. Der Burger bei McDonald's oder das Letzte.